สวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมพระหลวงพ่อเงินกันต่อนะครับ วันนี้เรามีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ องค์นี้ออกเนื้อนะครับทองผสมครับออกเนื้อออกสำริดนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยได้รับการเททองมาแต่ละคราวแต่ละคราวนะครับส่วนผสมทองนี่ก็จะย่อมจะแตกต่างกันออกไป บางครั้งบางคราวก็เทมาก็ค่อนข้างจะออกเนื้อเป็นสำริดนะครับ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับดูจากเนื้อท่านนะครับเป็นมะขามเปียกเลยครับ เนื้อค่อนข้างจะเป็นมะขามเปียกนะครับ แต่ออกสีแดงๆนะครับหรือว่าน้ำตาลแดงนะครับน้ำตาลเข้มแดงๆครับ เป็นพระเก่าครับนี่พระเก่า แล้วก็ดูภาพขี้ดินขี้ทรายนะครับคราบขี้ดินขี้ทรายนะครับที่เกาะอยู่นะครับเนี่ย บางส่วนก็มาจากภาพคราบขี้เบ้าครับ แล้วก็ดินทรายนะครับที่ว่าเกาะเนี่ยก็เกิดมาจากที่ว่าวางบนหิ้งนานๆครับ ก็เกิดดินทรายนะครับปลิวมาเกาะที่องค์ท่านครับ แล้วเราก็นำมาให้ชมเลยครับ ไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดไม่ได้เช็ดไม่ได้ถูเลยนะครับ สภาพใดสภาพนั้นเลยครับ มีความเก่าความแห้ง ความเก่าความแห้งนะครับตรงนี้ครับไม่ส่องประกายวาวเลยครับ เนื้อออกสำริดครับ เดี๋ยวหมุนดูรอบๆครับหมุนดูรอบๆนะครับนี่ครับ ชายจีวรด้านหลังนี่คมชัดนะครับ คมชัดครับ แล้วมีตุ่มเม็ดเกินครับ ตุ่มเม็ดเกินเนี่ยจะคิดจะเป็นตุ่มจุดตำหนิในการดูหลวงพ่อเงินนี่ไม่ใช่นะครับอย่าคิดว่าใช่ครับ เพราะแต่ละพิมพ์ทรงเนี่ยจะออกมาต่างกันนะครับ หลวงพ่อเงินนี่คิดเล่นแค่พิมพ์ละไม้ไปละไม้ใกล้เคียงก็ใช้ได้แล้วครับ ใจเหมือนกันเลยคงไม่ได้ครับเพราะว่าคนละเบ้าพิมพ์ครับ บางครั้งบางคราวเบ้าพิมพ์เดียวกันก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับเพราะเป็นหล่อโบราณครับ จะเอาไปติดตัวแต่ติดเป็นตายตัวซะเลยทีเดียวก็ไม่ได้ครับ หลักพุทธคุณท่านนี้เข้มขลังในด้าน เมตตามหานิยมและเมตตาค้าขายครับ แล้วก็แคล้วคลาดนะครับ บางท่านเคยคุยฟังว่าแหมบางครั้งบางคราวเนี่ยครับ โดนยิงฟันแทงไม่เข้านะครับอันนี้ผมก็ ต้องแล้วแต่วิจารณญาณนะครับในการชมครับเพราะว่าเราไม่ประสบ เราไม่ได้เคยประสบมาทางด้านนั้นครับ ก็เลยให้ความยืนยันไม่ได้นะครับ แต่เราก็มาดูความเก่าของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับว่าอายุ100 ปีนะครับสภาพใช่แบบนี้หรือเปล่าครับ องค์นี้ที่เซียนท่านบอกว่าต้องผิวต้องตึงนะครับองค์นี้ก็ตึงนะครับแต่ว่าไม่มีความหย่อนเลยครับความย่นความหย่อน จะไปหลักตายตัวไม่ได้ครับ พระหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยหล่อมาแต่ละคราวนะครับ เนื้อจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวครับ จะไม่เหมือนกันเลยทีเดียว เอาละครับเรามาดูใต้ฐานกันนะครับใต้ฐาน นี่ครับ ใต้ฐานนี่เหมือนว่าเทแบบเบ้าหกนะครับในเบ้าหก แล้วก็จะมีเม็ดทองนะครับเดือดเดือดนะครับเป็นเม็ดเป็นตุ่มนะครับเนี่ย ตุ่มครับ มาดูด้านหน้ากันต่อไปนะครับด้านหน้าต่อครับ นี่ครับ เรามีความย่นนะครับอยู่มันย่นตรงเข่าด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเลยครับด้านซ้ายครับ นี่ครับ มีความยับความย่นนะครับ แล้วแต่สภาวะอากาศในขณะนั้นครับ องค์นี้ผมจะวางบนหิ้งพระนะครับเนี่ยก็เลยเกิดอาการนะครับคล้ายๆว่าฝุ่นละอองนะครับ คงจะเกาะนะครับผสมกับขี้เด้าขี้เบ้านะครับก็เลยออกมาสภาพนี้แหละครับ ไม่ได้เช็ดไม่ได้ขัดได้ถูกันเลยครับ ออกมาสภาพไหนก็สภาพนั้นเลยครับเนี่ย เดิมๆครับ ลงมาจากหิ้งเดิมๆตรงนี้ครับ ครับ บางท่านเองคล้ายภาพขี้เกลือนะไม่ทราบว่าขี้เกลือหรือเปล่าครับแต่ว่า เกิดเป็นจากการบางครั้งบางคราวเราไปคล้องคอครับ ก็เลยเกิดในเม็ดขาวๆนี่ขึ้นครับ เม็ดขาวขึ้นนะครับ ดูหลวงพ่อเงินต้องดูความเก่าเป็นหลักนะครับดูความเก่าเป็นหลักครับ บางองค์เนื้อก็ตึงบางองค์ก็หย่อนครับแล้วแต่นะครับ เพราะว่าถ้าเนื้อยังไม่นั่นเท่าไหร่นะครับยังไม่ออกสำริดก็ค่อนข้างจะ นุ่มนะครับก็อาจจะเยอะหย่อนยุบหย่อนย่นได้นะครับ แต่วันนี้ค่อนข้างจะผิวตึงนะครับ แล้วก็จะย่นเป็นบางแห่งครับย่นแบบนี้อันนี้ก็ย่นนะครับเนี่ย ย่นครับ แล้วมีความแห้งนะครับตรงนี้ยังแห้งครับแห้งๆย่นๆครับ มีความเก่ามีความแห้งครับ เนื้อไม่ส่งประกายวาวครับ บางท่านบอกขันลงหินนะครับจะเรียกยังไงก็ได้ครับจะว่าขันลงหินก็ได้นะครับสำริดก็ได้ครับ เพราะไม่ต่างกันครับสำริดกับไอ้สำริดกับมาขันลงหินนะครับเนื้อไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ว่าส่วนผสมไหนมากกว่ากันครับ เราจะหมุนดูรอบๆนะครับ รอบๆของท่านครับ เพื่อให้นักเรียนสะสมพระเครื่องนะครับได้เห็นทุกจุดทุกมุมนะครับ ตุ่มเม็ดเกินเนี่ยไม่ใช่ตุ่มที่เกิดจากว่าเป็นจุดตำหนินะครับเกิดจากการหล่อครับ เพราะแต่ละองค์แต่ละเบ้าพิมพ์หล่อไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันครับ ผมเคยได้ยินนะครับบอกว่าถ้าเหมือนทั้งสององค์คงจะมีองค์ใดองค์หนึ่งเก๊ครับ นอกจากมีขวดส่วนละไม้ใกล้เคียงกันนี้ใช่จะให้เลยครับ ใช่เลย ดูในตาก้มต่ำ ตาซ้ายต่ำกว่าตาขวาครับ ในสภาพนี้ผมเคยเห็นลง YouTube ไปครั้งแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ของผมครับ ท่านอื่นครับ นี่ครับ มีความเก่าครับ ถ้าเก่าจริงต้องออกสำริดนะผมว่านะ ค่อนข้างจะสำริดครับ นี่ครับ มีความเก่าครับ ขี้ตาสามชาย สมัยก่อนผมดูไม่เป็นเลยนะครับในขี้ตาครับแต่สมัยนี้ก็บอกให้ดูไม่ที่เม็ดขี้ตาด้านซ้ายมือครับ ก็จริงอย่างว่าครับเนี่ยครับเม็ดขี้ตาครับ สะกิดก็ไม่ออกนะครับเนี่ย มาองค์ท่านเลยครับ สะกิดไม่ออกครับ มีความเก่ามีความแห้งนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มมีจำหน่ายแล้วครับ เพราะว่า เศรษฐกิจเริ่มจะมาดีขึ้นนิดๆครับนิดเดียวนะครับ แต่วันนี้ผมเก็บเก่าครับเก็บไปได้นานแล้วครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมาให้ชมครับ เป็นพักเก่าพักเก็บนะครับ เก็บมานานครับ นานไม่นานคิดดูแล้วครับเนี่ยตั้งบนหิ้งพระเขาไว้ครับเนี่ย เห็นไหม มีคราบขี้ดินขี้ทรายเกาะเต็มเลยครับ นะครับ ขี้ดินขี้ทรายเกาะเต็มเลยครับ มีความสวยครับนี่ครับสวยไปเก่าๆนะครับสวยเก่าๆครับ ตาซ้ายก็ต่ำกับตาขวาจริงๆผมนึกว่าตาซ้ายต่ำกว่าตาขวานี่มีแต่พิมพ์นิยมนะครับเนี่ยขี้ตาก็เป็นครับขี้ตาก็เป็นนะครับ องค์นี้ผมว่าเก่านะครับมีความเก่าอยู่นะผมว่านะ บางท่านว่าเอ๊ะเก่าขนาดไหนก็ต้องมีความย่นนะครับมันอยู่ที่เนื้อโลหะการเทครับ พอเทมาแต่ละครั้งนี่โลหะผสมต่างกันครับ ก็เลยออกมาวันนะก็ไม่เหมือนกันนะพิมพ์ทรงก็ไม่เหมือนกันอาจจะเงยขึ้นมาบ้างหน้าเงยนะครับนอนนั่งคว่ำหน้าลงก็ได้ครับ แล้วแต่ปฏิกิริยาของแต่คณาจารย์แต่ละท่านครับ จะมาวัดความเก่าใหม่ไม่ได้ครับ นี่ครับ มีความสวยครับนี่ครับผมว่าสวยนะ ท่านใดคิดเห็นเป็นประการใดก็ลองเม้นเข้ามาก็ได้นะครับเพราะว่าผมยอมรับฟังทุกความเห็นนะครับ นี่ครับ มีความเก่าครับความเก่าความแห้ง แล้วดูสิผมว่าหายากนะครับที่ว่าจะเป็นค่อนข้างย่นย่นแถวนี้ครับ ย่นย่นนะครับเนี่ย เห็นไหมย่นย่นนะครับ ย่นย่นบวมๆนะครับตรงนี้ครับ มีความเก่า ดูสิ ในตาผมทำได้จะก้มลงล่างเลยครับเนี่ย ชำเลืองมองลงล่างด้านล่างครับ ชำเลืองมองด้านล่างเนี่ยนะครับมีอะไรติดนะครับเราบอกก่อน นี่ครับ นี่เก่าจริงครับตรงนี้ไม่ได้เก่าเล่นๆนะครับเก่าจริงครับ นี่ครับ ท่านใดแวะเข้ามาชมนะครับถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ เพราะเรายังทำคลิปนะครับ โพสต์มาอย่างต่อเนื่องครับ ก็ทยอยมาให้ชมครับ แต่ละเกจิแต่ละคณาจารย์นี่เรามีเกือบทุกคณาจารย์นะครับ ตอนนี้ก็หลวงพ่อเงินไปก่อนครับ หลวงพ่อเงินช่วงยุคนี้นะครับ ผมว่าหลวงพ่อเงินสมัยนี้ราคาพอๆกับสมเด็จวัดระฆังเลยนะ วัดระฆังเขาเล่นกันเป็นสิบสิบล้านนะครับหลวงพ่อเงินก็หลายล้านอยู่นะครับเนี่ย แต่ขอให้แท้นะครับเห็นหน้าหลายท่านเคยบอกนะครับขอให้แท้ แต่ใครจะเช่าบูชาหรือเปล่านั้นผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ เอาไปก็กลัวเงินจมครับตอนนี้ครับ เสียงก็ไม่กล้าเก็บครับเก็บไปก็เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเงินจมครับ ลองหมุนดูรอบอีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่งครับ ครับ ครับ มันมีคราบขี้เกลือเกาะนะครับเหลืองๆนะครับ เหมือนครับเหมือนมาก ครับ มีความแห้งความเหี่ยวนะครับตรงนี้ครับ ดูสิเนื้อท่านนิ่งเลยนะครับเนี่ยเนื้อนิ่งออกเนื้อตายเลยครับ ไม่ไหวติงนะครับ ครับ ตรงนี้ก็สวยไปแบบครับ สวยแบบเก่าๆนะเก่าๆ ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละครับที่ชอบกักเก็บสะสมหลวงพ่อเงินครับ ถ้าราคาไม่แรงนะก็เก็บครับส่วนใหญ่นะครับ ก็เก็บจากพวกกันที่รู้จักกันนะครับ บางท่านบอกว่าแบบนี้นะครับจะมีสร้อยสังวาลนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเรียกแบบนี้เขาเรียกสร้อยสังวาลหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่แน่ใจนะสังวาลต้องคล้องคอมาอย่างนี้นะ นะครับ เห็นไหม ยิ่งสีออกมาแบบนี้ยิ่งแจ่มใหญ่เลยครับเนี่ย ชัดแจ่มเลยครับธรรมชาติล้วนๆเลยครับเนี่ย กล้องบางตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบที่ในเห็นในภาพนี้แหละครับ บางตัวออกมาฝ้านะครับไม่แน่นอนครับ พวกนี้จะออกใช่ไหมเนื้อแท้ท่านแบบนี้ครับ แล้วดูจมูกท่านเนี่ยจะว่าขันลงหินก็ไม่ใช่สำริดก็ไม่เชิงครับ แต่เอานะยังไงก็เป็นคณาจารย์นะยุคต้นๆ ของทาง สำนักเรานะครับ หรือทางร้านเรานะครับ นี่ครับ เท่าที่ยังทราบอยู่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนี่ยหล่อก่อนนะครับ ออกมาก่อนพิมพ์นิยมครับเท่าที่ทราบนะครับ นี่ครับมีความเก่านะครับความเก่าครับ เนื้อค่อนข้างจะออกสำริดนะครับ ค่อนข้างจะออกสำริดครับ นี่ครับ องค์นี้เก่านะครับเก่าผมว่าเก่านะ แล้วก็ท่านหลวงพ่อท่านเลยครับ แต่ออกปีไหนพศอะไรนี่เราไม่ทราบจริงครับว่าออกแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ไม่เหมือนกันเลยครับ ไม่เหมือนกันครับ นี่ครับ สวยอีกแบบครับสวยอีกแบบ นี่ครับ มีความสวยมีความแห้งครับ อย่าลืมนะครับท่านใดเข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ ท่านจะไม่พลาดรับชมนะครับ เรายังทยอย ทำคลิปมาอย่างต่อเนื่องครับช่วงนี้ครับ เรามีหลายเกจิหลายคณาจารย์นะครับ ที่กำลังทำทยอยลงมาอยู่ครับ ทางช่องก็ยังมีหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับ ยังทยอยทำคลิปลงมาเรื่อยๆครับ ผมดูนะผมว่าไกลๆขันลงหินนะบางครั้งมันดูเป็นขันลงหินนะครับเนี่ย บางท่านก็บอกเป็นสำริดนะครับ แต่ผมก็ว่าของจานี่แหละครับคงจะสองเนื้อนี่แหละครับ นะครับ แล้วดูเหี่ยวนะเหี่ยวนะครับย่นนะครับย่นนะครับไม่ตึงทีเดียวนะครับ ไม่ตึงทีเดียวครับ แล้วข้างด้านซ้ายเนี่ยครับจะเป็นรูบุ๋มๆครับเนี่ยเกิดจากการหล่อนะครับ เกิดจากการหล่อครับ อยู่ๆจะยุบเองคงไม่ได้นะครับเกิดจากการหล่อครับ ครับ องค์นี้สวยครับ มีความแห้งนะครับ เนื้อไม่ส่องประกายเลยนะตรงนี้ครับ เนื้อจะนิ่งๆครับ เนื้อจะนิ่งๆไม่ส่องประกายครับ แห้งๆแล้วครับคลิปนี้เขาจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้าเราจะทำคลิป ต่อไปมาให้ชมอีกนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ